สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarVibe ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งในไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เราคัดสรรมาเพื่อคนรักยานยนต์โดยเฉพาะ ถ้าคุณชอบความเร็วชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแค่กำลังมองหายานพาหนะคันต่อไปของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง CarVibe ไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถจักรยานยนต์แนว Adventure Scooter สุดเท่ที่มาในลุคใหม่ ดุดันกว่าเดิมผสมผสานระหว่างความสปอร์ตกับความลุยอย่างลงตัว ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด เจ้าคันนี้ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายของตัวรถดูทันสมัยมีความเฉียบคมโดยเฉพาะไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับขี่ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนชื่นชอบคือระบบกันสะเทือนแบบโช้คอัพหลังคู่จากโชวะที่มาพร้อมซับแทง ทำให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนทางขรุขระ ช่วยให้ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองทางฝุ่นหรือเส้นทางท่องเที่ยว เครื่องยนต์ของ Honda ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ยังคงใช้ขุมพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ อี เอส พี บวก สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้สมรรถนะดีเยี่ยมในระดับรถออโตเมติกคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี พร้อมเทคโนโลยี Idling Stop System ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงขณะจอดนิ่ง และยังผ่านมาตรฐานไอเสีย อี ยู อาร์ โอ ห้า เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ในเรื่องของความปลอดภัย Honda ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าที่ช่วยเพิ่มการควบคุมเมื่อต้องเบรกกระทันหัน โดยเฉพาะบนถนนลื่นๆ และยังมีระบบ Combi Brake System ที่กระจายแรงเบรกหน้าหลังได้อย่างสมดุล หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถแสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางเชื้อเพลิง และยังสามารถตั้งค่าระบบ Idling Stop ได้อีกด้วยพิเศษยิ่งขึ้นกับฟังก์ชัน ยู เอส บี Charger Type C ที่ให้คุณชาร์จสมาร์ทโฟนขณะขับขี่ได้สะดวก ในส่วนของดีไซน์ตัวถัง Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มีความแข็งแรงและบึกบึนมากขึ้น ชิวหน้าสามารถปรับระดับได้ สอง ระดับตามความต้องการ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือลุยทางไกล การออกแบบเบาะนั่งกว้างและนุ่มนั่งสบาย พร้อมพื้นที่ใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบและของใช้อื่นๆได้อย่างสบาย อีกหนึ่งความพิเศษคือการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี Honda Smart Key ที่เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบเพียงพกรีโมทไว้ก็สามารถสตาร์ทเครื่อง เปิดเบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมันได้ง่ายๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบการออกแบบเฉพาะตัว Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มีสีสันให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะสีใหม่อย่าง Matte Galaxy Black Metallic และ Pearl Horizon ไว้ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตสุดๆ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่าประหยัดมาก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งวันโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้รถเป็นประจำหรือชอบออกทริปในวันหยุด ราคาของ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา ถ้าเทียบกับรถสกูตเตอร์ในคลาสเดียวกัน ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังเป็นรุ่นที่โดดเด่นเรื่องความอเนกประสงค์และดีไซน์ที่แตกต่าง ใครที่กำลังมองหารถออโตเมติกที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และพาคุณออกไปเปิดโลกในวันหยุดสุดสัปดาห์ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ด้วยดีไซน์ที่ล้ำฟีเจอร์ที่ครบและสมรรถนะที่ตอบโจทย์สายลุย ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarVibe ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์